เรามาลองฟังกันว่า จานหรือดิสร่อนไปได้อย่างไร เริ่มจาก 4 องค์ประกอบหลักคือ Thrust Lift Drag และ Gravity Thrust คือแรงขับหรือแรงที่เราขว้างจานไปข้างหน้า Lift คือแรงยกหรือแรงสู้กับแรงโน้มถ่วงที่ดันจานให้ลอย เป็นแรงที่สำคัญที่สุด Drag คือแรงต้านอากาศที่พยายามจะชะลอจานไว้ Gravity คือแรงโน้มถ่วงของโลก สองสิ่งที่สำคัญในส่วนการยกตัวก็จะมี Spin and Stability คือการหมุนและความเสถียรที่จะทำให้จานร่อนไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ และ AOA คือมุมปะทะหรือ Angle of Attack จากองค์ประกอบที่กล่าวมาเราลองมาดูเปรียบเทียบกับเครื่องบินได้ว่า แรงต่างๆนั้นทำให้เครื่องบินร่อนได้อย่างไร เริ่มจาก Thrust Lift Drag และ Gravity ตัวเครื่องบินนั้นจะต้องมีแรงขับเคลื่อนเพื่อให้เกิดแรงยกเพื่อสู้กับแรงโน้มถ่วงของโลกและแรงต้าน เพื่อให้บินไปข้างหน้าได้ตามวัตถุประสงค์อย่างมีประสิทธิภาพ เรามาดูว่าปีกเครื่องบินที่เป็นส่วนสำคัญทำให้เครื่องบินร่อนไปได้ ตามหลักการของแบร์นูลลี่คืออากาศที่เคลื่อนที่เร็วกว่าจะมีความดันต่ำกว่า ด้วยด้านบนของปีกเครื่องบินมีพื้นที่และระยะทางการไหลของอากาศที่มากกว่าด้านล่างของปีกเครื่องบินภายใต้เวลาเดียวกัน จึงทำให้อากาศด้านบนปีกมีการเคลื่อนที่เร็วกว่า ด้านล่างของปีกเครื่องบิน จึงทำให้ความดันด้านบนของปีกเครื่องบิน มีแรงดันต่ำกว่า ด้านล่าง เมื่อมีแรงกดอากาศสูงกว่าจึงทำให้มีแรงยก และทำให้เครื่องบินร่อนไปได้ เช่นเดียวกับจานร่อนที่มีแรงกดอากาศต่ำด้านบนของจาน และแรงกดอากาศสูงที่ด้านล่างของจาน จึงทำให้จานร่อนไปได้ ด้วยการสปินและความมีเสถียรภาพของการสปิน ที่เรียกว่า Gyroscopic Stability การหมุนหรือการสปินเป็นตัวสร้างความเสถียรภาพ คุณสมบัติที่สำคัญที่สุดของมันคือ ความพยายามที่จะรักษาสภาพการหมุนนั้นไว้ ไจโรสโคปคือวัตถุใดๆก็ตามที่กำลังหมุนอยู่รอบแกนของตัวเองให้เกิดโมเมนตัมเชิงมุมปริมาณของมันจะขึ้นอยู่กับมวลของวัตถุ
ทำ ปริ
ความเร็วในการหมุน และการกระจายตัวของมวลรอบจุดหมุนการหมุนสร้างความเสถียรเหมือนลูกข่าง
การ
เหมือนกับการทำให้จานรักษาระดับและไม่พลิกคว่ำกลางอากาศ การกระจายน้ำหนักและขอบจานคือหัวใจของไจโรสโคปที่ทำให้เกิดโมเมนต์ความเฉื่อย ยิ่งมีมวลส่วนใหญ่อยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางจะมีความโมเมนต์เฉื่อยสูง ขอบจานคือสิ่งสำคัญในการออกแบบ สำหรับจานอัลโทเมตจะมีขอบลึกและกลมเน้นการกระจายน้ำหนักสร้างเสถียรภาพที่สมดุลเหมาะกับการลอยตัว ในส่วนของจานก๊าซก็เน้นโมเมนต์เฉื่อยที่สูงและจานดิสกอล์ฟจะออกแบบขอบแบนและกว้างมวลอันแน่นที่ขอบจานเพื่อสร้างโมเมนต์เฉื่อยสูงสุด เพื่อสร้างความเสถียรภาพสูงสุดเช่นกัน การออกแบบจานก็เป็นไปตามวัตถุประสงค์และบริบทของเกมกีฬานั้นๆ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ และสามารถคอยติดตามตอนต่อๆไปได้นะคะ ขอบคุณค่ะ